ไม่เอาคลิป เอาไม่ถ่ายคลิป เร็วๆน้องจะอยู่
เออ
แม่ถ่ายคลิปสิ
Good morning. ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า
เอาละ
มานี่ไม่ต้องแวะเลยพุทธ
ดูพัฒนาการของกู๊ดนะครับ โอ้โห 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 เอาละ เอาละ สไลด์เลยตอนนี้กี่เดือนละ
7
7 เดือนแล้วนะฮะ เริ่มแล้วครับ เริ่มคลานตอน7 เดือนนะฮะ สไลด์เป็นหนอนเลย ไปอีก ในขณะที่หนังเกาหลีก็เศร้ากันไป เกาหลีก็เศร้ากันไปนะฮะ ส่วนนี้ก็กระดึบกันไป เสียใจมากนะฮะ ทำไมออกู๊ด ต้องคลานแบบนั้นด้วย ฉันไม่อยากเชื่อเลยพี่ชาย เห็นลูกเห็นออกู๊ดคลานแล้วซึ้งใจ แต่เราต้องเข้าใจนะ ออกู๊ดเนี่ยไม่ใช่ลูกของเรา ไม่จริงฉันไม่อยากเชื่อเลย
ดูไปดู
ออกู๊ดเนี่ยมันเป็นลูกของตาเปิ้ลเขา เป็นลูกของตาเปิ้ล ออกู๊ดบอก
ห้องบนเลยวะ
เออพ่อบ่นอะไรใช่ไหม
ห้องบนอะไรวะ
พ่อบ่นอะไรงงเลย อ้าว จบซะละ
เล่นกับน้องสิ อ่ะไปอาบน้ำไป
ใครจะเล่นน้ำต้องทาซันดูดก่อนกันแดดนะฮะ
นี่สีใส
วู้
มา
ทา นี่ทาอินกันเห็น เห็นไหม ไม่วอกไม่เวอร์สำหรับสาวออฟฟิศได้ไหม
ได้เด็กทาได้ผู้ใหญ่ทาดี50บวกบวก
อย่าหาว่าขายของกันเลยนะครับ ขายของครับ เราขายของ อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะฮะ
อ้าวเจ๊เอามาตอนไหน
อันนี้ฟังมาจาก พี่โน้ตเชิญยิ้มอีกทีนะฮะชอบมาก สารสกัดนะฮะจากอเมริกาและที่สำคัญมันจะมีส่วนผสมของ
ต้นโทเปีย
ต้นโทเปีย
นี่ก็แหกปาก
ที่มาจาก เกาะมา
พอแล้วลูก
ดากัสการ์นะฮะซึ่งคุณสมบัติของต้นนี้มันคืออะไร
ได้ที จ้ะ กันแสง UV แล้วก็ เรื่องการแพ้เนี่ยเห็นไหมมันจะขาวมันจะเนียนไปเลยมันจะไม่มามัน
ไม่วอก
ไม่วอกเนี่ยง่ายเห็นไหม
นะ ดูเหมือนไม่ได้ทาครีมไม่ได้อะไร
มันไม่ได้ทาอะไรเลย
แต่บล็อก50-50เลยช่วงนี้ขออนุญาต ขายของกันเต็มๆเลยนะฮะนี่อ้าวพร้อม
เที่ยงใช่ไหม 11:44 นาทีเล่นน้ำกัน เจเจเอาก้า bye bye หน่อยเอา ไม่มีใครฟัง bye bye หน่อยเร็ว ก้าครับ ไม่ไหวอะร้อนไปดีกว่า
เอาละครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะต่อจากนี้ไปเรามาเชียร์กันนะฮะว่าออกัสออก้าใครจะเร็วกว่ากันนะฮะ
ไหมเนี่ย
บอกผู้ปกครองทุกคนนะครับ ที่พาลูกมาแข่งที่นี้นะครับถ้าลูกชนะดีใจโอเคแต่ถ้าลูกแพ้ต้องสอนลูกนะครับให้รู้จักแพ้นะครับรู้จักการเป็นนักกีฬาที่ดีแพ้วันนี้ไม่ใช่แพ้ตลอดไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ชนะเพราะฉะนั้นการแข่งขันกีฬานะฮะจะแพ้ชนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสอนให้ลูกเป็นนักกีฬาที่ดีครับผม
เรานำเข้ามาในไทยได้ประมาณ
กับประเทศอะไร
6 ปีแล้ว
ต่ออย่างนี้ไปไม่ต้องเข่าถลอกอีกต่อไปเพราะว่าเขาจะได้เริ่มสไลด์ไปอย่างนี้นะเริ่มเป็นการฝึกเบสิกขั้นพื้นฐานก่อนที่จะไปปั่นจักรยานแบบ
ไถ 2 ล้อจริงๆ
200 จริง ตานะฮะเนี่ยฮะแห่งเดอะมอลล์นะครับคนนี้
คืออย่างของเดอะมอลล์เนี่ยเราจะเป็นแบบที่ที่แบบครอบครัวจะมาแบบใช้ชีวิตกันเยอะแล้วเราพยายามสนับสนุนให้กิจกรรมในครอบครัวค่ะ
มันเหมาะกับครอบครัวเรามากเลยเพราะว่าตอนนี้กำลังฝึกอยู่หลังจากที่ขับแล้วพุ่งเข้าข้างทางไปหลายรอบ <laughs>
ชนต้นไม้ <laughs>
ป้าเอก
ขา
เก็บป้าเอก
กินก่อน
แม่หนูเจ็บฟัน
เดี๋ยวจานนี้หนูไม่ต้องเติมแล้วหนูไปพักปากนะลูกเพราะฟันหนูโยกนะเดี๋ยวกินนมแทน ออก้ากินจานนั้นให้หมดก่อนแล้วค่อยเติมนะลูก เดี๋ยวน้ำอ่ะ น้ำนี่อยู่นี่ยังไม่ได้เติมเลย
เติมไหมคะ
โอ้เจ๊เลือกแต่เส้นเลยเหรอลูก
อ่ะน่า
ช้อนหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เอาคลุกให้พี่เน่หน่อย
ปองช่วยละ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมารีวิว อะไรก็ไม่รู้ มันมีหลอด ผงอันนี้คือผงซ่าทำให้มันจะล้นและอันนี้ก็มันจะไม่ล้นใส่ก่อนใส่ที่หลัง มันจะมีขีดให้อีกนะคะ มันจะมีขีดให้เท่านี้
ว้าว
แล้วก็ คน
เฮ้ยเป็นสีม่วงเลย
ใช่
กินได้ไหม
ไม่เอาไม่อยากกิน
เอ้า รีวิวอ่ะเวลารีวิวก็ต้องหมายความว่าชักชวนให้คนอยากกินสิ
ไม่อ่ะเดี๋ยว หนูจะเก็บแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ให้ออก้ากินพรุ่งนี้เพราะออก้าชอบ
ฮะคือทำเสร็จแล้วให้ออก้ากินว่างั้น
ใช่ ออก้าชอบหนูไม่ชอบ
ผสมสองอันเลยเหรอ
นี่ มันจะค่อยขึ้นมาแล้ว
เอาละ ออก้ากินจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตาย อันนี้ก็จะมาผสม
ผสมอีก ตายแน่ออก้า นี่ออก้ากินใช่ไหม
ใช่
ทำให้ออก้ากินใช่ไหม ออก้าจะขี้แตกไหมเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจะได้เรียกออก้ามากินนะ
เอา
มาเรียกเลย
กา มานี่
ก้าครับ
มานี่
พี่ออมมีทีเด็ด ให้ออก้าเลยโอ้โห พี่ออตั้งใจมาก
กินเลย
อ่ะออก้ามาเร็วดิ
ไปโดดตีลังกาตรงนั้น
เอ้า เฮ้ย อะไรวะ อ้าว แล้วไงเนี่ย
ไม่เป็นไรเปะ
อ้าว จบการรีวิวไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
ขอบคุณค่ะ ที่ซื้อของให้มาหนูขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนน้อง อ้าวทำเองอะต้องจุ๊บมือถือก่อนทีนึงจุ๊บพี่ๆ หนึ่งชิ้น
ขอหน่อยค่ะ
ก็จะเอาของที่ออก้าไม่มีใหม่
หนูอยากเลือกค่ะเอาน้ำนี้ แต่น้ำนี้กินไม่ได้
ประทานดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองมือเลิกล้วงกระเป๋าแล้วทิ้งความเศร้า login เฟซบุ๊กกันเข้ามา มาดูตัวเป็นๆดูกันจะจะดูกันสดสดสดกันแบบคาดถึงบ้าง คาดไม่ถึงบ้าง สดยิ่งกว่าปลาในน้ำสดยิ่งกว่ามะขามหวานเพชรบูรณ์สดทั้งตระกูลต้องนี่เลยออนไลน์รายการสดที่จะถ่ายทอดสด หนังหน้าสด ถามกันสดสดๆตอบกันสดสดๆแถมยังตดออกอากาศสดๆกันไปเลย
เฮ้ย ถ่ายทอดสด
ออก้าตดทีเดียววงแตก
เฮ้ย
งานนี้ no ตัดต่อ no แต่งเติม แต่เพิ่มเติมคือความสนุก แล้วมาสดพร้อมกันที่ Facebook ple nakorn ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง รายการออนไลฟ์เจ้าของเดียวกับ Oh My Dad and the 3 อการันตีความสดโดยไม่มีอย.แต่มี 4 อเหมือนเดิม
กับพี่เขาหน่อยนั่นก็คือพี่เมย์นะฮะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยทุกคนไม่มีใครรู้จักพี่เมย์พี่เมย์อะไรครับ
ที่วัดดาววัดดาว
พี่เมย์อะไรนะ
พี่เมย์วัดดาว
นี่ ดูพี่อ๋อดูพี่อ๋อออก้าดูพี่อ๋อ ออก้ามา มองตามแล้วพูดว่า
สับไข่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  เฮ้ยเวียนหัว
อ่ะสับไคร้ด้วย
สับไข่สับไข่สับไส้สับไส้สับไส้ สับไส้สับ สับไส้
สับไคร้
สับไข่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 
อุ้ย
สับไข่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 ออกค่ะสับไข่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 สับ
ทำไมใครสับอ่ะ
สับไข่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  สับไข่สับไข่สับไข่ใส่ไข่สับไข่ใส่ สับไข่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 สับครับไส้สับไข่สับ โอ้ยเหนื่อยแล้ว